ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ อ่าฮะ วันนี้ฮะมากับลูกพี่พี่ร็อคจะกลับไปผจญภัยกันแบบสามัคคีอีกแล้ว ถ้าเราไม่สามัคคีเราจะตุ้ยเย่ คราวนี้มีการผจญภัยสุดแสนระทึกมากมายตั้งแต่ดำน้ำไปยันเมืองหิมะเลยฮะไปดูกันดีกว่าว่าเราจะพิชิตได้ไหม Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ย husky เรากลับมาผจญคีสามภัยเอ้ยผจญภัยสามัคคี
ใช่แล้วการผจญภัยที่เราต้องสามัคคีถ้าไม่สามัคคีเท่ากับตุ้ยเย่
จัดไปกันเลยไหม husky
นี่เลยคราวนี้เป็นแนวปราสาทพี่ร็อคไม่ใช่บ้านไม่ใช่โรงแรมแต่เป็นปราสาทพี่ร็อคว้าวเดี๋ยวหมาไปทางนี้เอง ลูกพี่ไปไหน
ไม่มีอะไรก้าวผิดเล็กน้อย
ลูกพี่ตกน้ำตุเย็นแล้ว
ฉันจะไปรู้เหรอไอ้ซอสสตรอเบอรี่นี่มันห้ามโดนอะ
ลูกพี่มาเหยียบเร็วเข้า
ไปเร็วเข้าจังหวะนี้แหละ
husky ก้อย
แค่นี้ก็ขวางเราไม่ได้หรอกบอกเลย
ว้าวนี่เลยเดี๋ยวหมาเหยียบตุ่มให้พี่เหรอ ว้าวที่นี่มันเป็นแนวเหมือนปราสาทยุคโบราณเลยพี่เหรอ
มาเร็วเข้า husky อย่ามัวแต่โม้
เอาหมาก็ลืมไปว่าหมาต้องวิ่งไปด้วยพี่เหรอกายกรรมกวางเจ้าอีกแล้วพี่ร็อคเร็วเข้า
เอาหัวของแกไม่ฉันเหยียบซะดีๆ
หนินเนี่ยปีนป่ายเหยียบหัวพี่เหรอ ว้าวลูกพี่ข้างหน้าดูบันเทิงมีอะไรก็ไม่รู้ยิงยิงปิ้วปิ้วด้วย ลูกพี่มันมีลูกกระสุนวิ่งไปวิ่งมาด้วยนะ
มันไม่โดนเราอยู่แล้ว husky
ลูกพี่ลองกินชานมไข่มุกสีแดงไหมอะ
ไม่เป็นไร
เบ
ไอ้บอกว่าอย่าบอกนะอย่าบอกฉันนะ
ว้าวเริ่มใหม่หมดเลย เดียวพี่เหรอ
ดีมังอ่ะ
เขานี่เอาจริงแน่นอนไม่มีแล้วการโดนชานมไข่มุกตุเย่วิเชื่อมันได้เลย เออหมาแอบเสียวเล็กน้อย
จังหวะนี้เราไปเลย husky เชื่อฉันดิ
เจ
เหยียบค้างไว้ก่อนนะ
ลูกไปมาเร็วเข้า
จิงโจ้สไตล์ผ่านไปอย่างง่ายดายเลยทีเดียวเชียวล่ะ
ว้าว easy ใครตุเย่ไม่มี
ไม่มีไม่มีครั้งเดียวแต่ตัวเย่ถึงสองครั้ง
เฮ้ยลูกไม่อย่าไปบอกเขาดิ
โอ้เขาเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ลูกไม่เหยียบไว้นะ
โอ้ easy อยู่แล้ว
ว้าวแรงแดงเหลืองเหลืองแดงนี่คืออะไร
ตัวนี้แอบยากนิดหน่อย
เฮ้ย easy นี่ไง
เกือบแล้ว husky
ลูกไปเล่นกล้วยเหรอ
เล่นกลเล็กน้อยนี่ไง husky ว้าวสุดยอดไปเลย
เจ๊ผ่านแบบ easy
ไม่มีการตัวเย่อะไรใดๆทั้งสิ้น
ใช่เหรอ ว้าวคราวนี้เป็นอควาเรียมที่แสนจะเจิดจ้าพี่เหรอ
จัดไปลุยกันเลยอควาเรียม โอ้ได้ว่ายน้ำอยู่แป๊บเดียว
อ๋อน้องเราต้องแยกกันพี่เราเดี๋ยวหมาดำน้ำเอง
อาจัดไปฉันไปทางธรรมดานี่แหละ husky เหยียบตุ่มเหลืองแล้วเข้า เดี๋ยวฉันจะเหยียบตุ่มเขียวเอง ไอ้แฟรงค์ฟังไม่รู้เรื่องเว้ย เออไม่ต้องไม่ไม่ต้องพูด
ลูกพี่หมาหลงทาง
อย่าบอกนะหาตุ่มไม่เจอ
มันก็ลงไปพี่ลงแป๊บ มาเจอตุ่มแดงพี่หรอ
นั่นแหละ husky ตุ่มแดง ต่อไปตุ่มเขียวแล้วค่ะ husky
โอ้โนมาเกือบโดนเลเซอร์พี่เหรอ
อย่าโดนเชียวละเริ่มใหม่เลยนะ
ฮาเฮเลนา
ดี husky ฉันเห็นเงาแกตะคุ่มตะคุ่มอยู่ไหม
นั่นไงตุ่มเขียว เด่นแน่
ยืนนานมันเมื่อยตุ้มรู้ไหมยุงก็กัดฉันเหยียบตุ่มเหลืองให้แกแล้ว
เจ๊ได้แล้ว มาเหยียบตุ่มฟ้า
รอแป๊บสักหนึ่ง ไหเจ้าโบ
มาเห็นเงาพี่ร็อคด้วย
ฉันกำลังจะเหยียบตูตุ่ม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 เหลือง
เจ๊
husky อย่าตกลาวานะมันไม่ใช่น้ำนะเว้ยอันเนี้ย
ว้าวมาก็เห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวข้าวฉันเหยียบตุ่มเหลืองให้แล้วเนี่ย
ว้าวพี่ร็อคฮาเฮ นินเนี่ยมาเหยียบตุ่มฟ้า
รอสักแป๊บสักหนึ่ง มาที่นี่ตาจะโอ้โหไปเป็นเขาวงกต
ใช่เลยพี่ร็อคมันเป็นเขาวงสะกด
husky จะต้องเหยียบสีอะไรวะเนี่ย
ลูกพี่เดี๋ยวหมาบอกทางให้เขาบอกให้หมาเป็นคนบอกทาง
ไม่บอกพรุ่งนี้แล้วนี่ไงตุ่มม่วงฉันเห็นแล้วหม่งให้แล้ว
ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา A B select start พี่
คอนท่าแล้วช่วย
ไปต่อแล้วลูกพี่
ไปทางไหนอะตรงไปข้างหน้า กี้ไปทางไหนบอกฉันเร็วเข้า
ลูกพี่หมาลงมาบอกทางแล้วพี่ร็อคอยู่ไหน
ฉันอยู่ในในใต้น้ำลึกเนี่ยแป๊บหนึ่งหาทางออกไม่เจอนี่ไง husky เห็นหัวฉันไหม
เอาพี่ร็อคมุดไปไกลเกินพี่ร็อคเข้าไปอยู่ในทางตัน
อ่ะฉันออกมาทางนี้แล้ว
แล้วลูกพี่อยู่ไหน
นี่ไง
เอาลูกพี่ไปไกลกว่าเดิมอีกอะ
โหนโนฉันต้องเหยียบตุ่มอะไรบอกมา
ปุ่มแดงของพี่ร็อคมันอยู่ตรงนี้อะ
ตุ่มแดงไงเหรอแป๊บหนึ่ง นี่ไงตุ่มแดงเอาหัวไปหม่งได้ไหมวะ โหนโนโนโน husky แกต่างหากต้องเหยียบตุ่มแดงไม่ใช่เหรอ
โอ้หมาต่างหากที่ต้องกดปุ่มแดงพี่
เร็ว husky จะไม่มีอากาศหายใจ
ว้าวพี่ร็อคหมาข้ามมาอีกฝั่งแล้วเร็วเข้า
ฉันกดตุ่มแดงแล้วแกได้ไหม
ได้แล้วพี่ร็อคหมาจะมากดปุ่มฟ้าให้พี่ร็อค ลูกพี่ว่ายมาตามทางเร็วเข้า
เปิดแล้วเข้าว้าว กดตุ่มฟ้าให้
เจ๊ลูกพี่กดไว้ก่อนนะ
สภาพฉันน่ารันทดมากครับที่เอาเอาหัวปักเข้าไปในตุ่ม
นี่ไงลูกพี่กลับมาทางเดิมทางสีฟ้า
เจ๊เกิ๊ก
และลูกพี่ต้องลัดเลาะไปในเขาวงกตเพื่อไปปุ่มเขียวพี่หรอก
ทางนี้เหรอ
ทางนั้นแหละถูกต้องพี่ล็อกตรงมา
ตรงไปตรงไป
ตรงไปแล้วซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ระวังโดนลาวา
มีลาสวาด้วยโอ้นี่ไงตุ่มเขียว husky จะกำลังจะมองตุ่มเขียว
เจ๊สุดยอดเราสามัคคีคือพังมากพี่หรอ
ว้าว
เจ๊สามัคคีคือพังสุดยอด
ว้าวกว่าจะผ่าน
ก็บี้เหรอ
<laughs> ใช่อีกแล้วเหรอ
husky เตอร์ค่ะ ว้าวไม่ต้องลุกขึ้นมาระดับ hard แล้ว
ว้าวระดับแข็งเลยแหละ husky เข้าไปในแข็งแน่นอน
ออกมาจากน้ำก็เข้าตู้เย็นเลยพี่เหรอ
หวัดจะแดกไหมเนี่ย
เฮ้ยหมาเป็น husky หมาทนหนาว
อย่าให้เห็นว่าฮัตชิวนะเข้าไปอ่ะ
ว้าวพี่ล็อกนี่อะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด่าน Hard Stage ว้าว
ว้าวมีน้ำแข็งด้วยพี่ล็อก สุดยอดไปเลย
<laughs> ใครจะไปรู้แล้วโถถังมาวางไว้ตรงนี้
หน้าตามันก็ดูอันตรายอยู่แล้วพี่ล็อก
แหมปากแจ๋วเชียวนะ husky เฮ้ย
ว้าวมีบอลหิมะร่วงหล่นด้วย
หัวเกือบบี้ไปแล้วไงล่ะ
ลูกพี่เราต้องรีบไปแบบ high speed แล้วเข้า
โอ๊ยแกหยัดอะ
ว้าว oh no บอลมาอีกแล้วพี่เหรอ
เฉียวหูไปนิดเดียวอะ husky เรียกไปแล้วเข้า
เอาจะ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 มาถอยหลังอ๋อเราต้องปล่อยมันลงก่อนพี่เหรอ
อะ งั้นแกรีบไปแล้วเข้า เดี๋ยวก็ husky
มาเร็วเข้าลูกพี่ ว้าวสามัคคีคือเหยียบหัวเพื่อน
โห easy มีแค่นี้เหรอ
ว้าวพี่เหรอ หิมะแล้วก็เจอลาวา
หนาวหนาวแล้วก็ร้อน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 แล้วก็หนาวหนาว
ลูกพี่ speedrun เราต้องไปแบบเร็วมาก
มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉันอยู่แล้ว speedrun เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากบอกเลย husky ฉันเนี่ยเกิดมาเพื่อเล่น speedrun โดยเฉพาะเลยแหละ
ใช่เหรอ
ใช่บอกเลยว่าคล่อง
ว้าว speedrun ที่พี่ล็อกถนัดอีกแล้ว
Speed date อะเด
Let's go นินเนี่ย husky คือหมาแห่งความว่องไวลูกพี่ต้องเหยียบตุ่มแดงให้ husky
รอแป๊บเด็กมา
เบ้
ไอ้บังอ่ะ
เฮ้ยเขาเรียกหมาจะตั้งใจโดนแล้วพี่เหรอ
ล่วงอีกทีเลิกคบเลยนะตัดออกจากกองมรดกเลยนะ
ก็ก็ก็หา husky มันจุ่มเข้าไปในลาวาได้เดียวเองแต่ดู
ก็บอกให้ไปตัดหางตั้งกี่ครั้งแล้ว husky ไม่ยอมไป
มันไม่หล่อ ลูกพี่โดดไปเลยหมาไม่อยากโดนแล้ว
เอ๊ะก็ต้องมาอยู่ดี husky หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก
ฮือฮือฮือชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
มาคนละข้างอุ้ยอุ้ยตรงนี้มันหลอกตานิดนึง husky ระวังนะมันมีร่องอยู่
นี่เลยหมาเหยียบทางนี้ นี่ไง
ไป
Let's go สิบวิเท่านั้นโอโนมีอะไรหมาข้างหน้าด้วย
โอ้ยมาอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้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 ย
โนโนต้องหลบบอลพี่หรอก
มันยังไม่มา husky
husky ใส่ตีนหมาสับตีนแตก
มันจะล่วงมาตอนไหนวะอย่าล่วงมาตอนนี้ก็พอ
ลงมาตอนนี้บันเทิงกันลงเต็มหัวเลยนะพี่ละ
ร้องไห้เป็นภาษาสเปนเลยแหละ
ว้าวนี่อะไรขาวโพลนไปหมด
Your eyes box afraid gap before นี่ว้าวเราต้องใช้ไอ้ก้อนน้ำแข็งเนี่ยเติมเต็มช่องว่างระหว่างเราสองคน
เอาไปวางตรงสีเขียวเปล่าพี่เหรอ
ฉันต้องเหยียบสีเขียวให้แกเข็นไปก่อนเลย husky นั่นไง
เชื่อมั่น husky ได้เลยเรื่องเข็นน้ำแข็งเนี่ยหมาชำนาญมา
<laughs> เรื่องเข็นน้ำแข็ง
อยู่บ้านหมากระทืบน้ำแข็งทุกวันจนเจ๊เจ๊ตบกระบาล
โมอีกแล้วโมอีกแล้วเร็วเข้า
พี่มันไม่ยอมขึ้นบนตุ่มอ่ะมันทรพีพี่แล้วน้ำแข็งทรพีไม่ขึ้นตุ่มอ่ะ
ไอ้ husky เขาให้เข็นไปใส่ช่องว่างตรงนั้นไม่ใช่เข็นไว้ทับตุ่ม
เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs> โทษทาง
ใครไปรู้ดูมาขี้เกียจแล้วพี่ล็อกตามพี่ล็อกแล้วกัน มารู้พี่ล็อกอยากเล่นน้ำแข็ง
มาฉันจัดการเองก็ได้เรื่องง่ายๆแค่นี้ไม่แต่ต้องถึงมือฉันเลย จึกกระเดยไปแล้วจึกกระดึกนี่เรียบร้อยเล็งให้ดีแล้วตีให้โดดนี่ผ่านไป นี่ Nope. เฮ้ย
เล็งไม่ดีโทษปีโทษกอง
นั่นมันแกนี่เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลย husky ผ่านอย่างฉล <laughs> อ่าได้แล้วได้แล้ว
ลูกไม่มาเหยียบตุ่มเขียวให้หมาก่อน
จำเป็นไหมอ่ะ
ไม่งั้นหมาจะไปไง
เรียกลูกพี่สุดหล่อสิจ๊ะ
ลูกพ่อสุดหลี ว้าวและไอ้กลมๆนี่คืออะไรพี่เหรอ
ฉันไม่รู้แต่ฉันมีลางสังเห่าสังหรณ์ว่าต้องเข็นไปด้วย
ในหมาไปสำรวจข้างหน้าก่อน ว้าวนี่ไงพี่เรามันต้องเอามาใช้กดจริงด้วย
แป๊บหนึ่ง husky
ว้าวสุดยอดมันมันเข้าไปในหินแล้วพี่
มันเลี้ยงยากจังเลยวะเนี่ย
นินในเรื่องบอลขอให้บอก husky
เลี้ยงยากกว่าเลี้ยงหมาอีกโอ๊ยระวังระวังมันมันจะหล่น
มันจะหล่นเลยเหรอ
เดี๋ยวฉันมาบังไว้ไม่ต้องแซว husky เดี๋ยวจะนี่มาบล็อกไว้เอาตัวบล็อก body block สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยเนี่ยมากดปุ่มให้
มันเริ่มยากเหมือนกันนะเนี่ย husky
ว้าวข้างหน้ามีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยพี่ล็อกระวังน้ำแข็งตกใส่หัวด้วย
มันจะล่วงเหรอ
ดูน่าล่วงมากเลยนะ
อย่าไปทักสิ husky
ว้าวเราต้องแยกกันไปสองทางอีกแล้วพี่เหรอ
มา อุ๊ยโอ้โหมันแอบยากเล็กน้อยแอบแคบจึ๊กกึกจึ๊กเกยบอกเลยว่าไม่ได้กินบอกเลย
รู้ไปเหยียบดีๆนะ
แต่ถ้าเป็นใน husky ไม่รู้
เอ้ยเชื่อมั่นในความสามารถของ
<laughs>
husky ได้เลยพี่เหรอ
ตุยตรงนี้ฉันเลิกคบจริงๆด้วยนะ
ตุยตรงนี้เลิกเล่นพี่เหรอ
เยี่ยมมาก husky
อีกนิดเดียวเท่านั้นขอเหยียบหัวหน่อย
ไปเลย
อ๊บ อ๊บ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  เจ
อ้าวอ้าว ว้าว husky มันต้องมาตุ่มนี้ก่อนวะ
ปัดโถ บีไอ้ ใจ
ดีมาก
เอาแล้วเราสลับข้างกันตอนไหน
เออไม่เป็นไรหรอกตามน้ำไปเลย
ลูกพี่เหยียบไว้ก่อนนะ
เหยียบไปแล้วเนี่ย husky ลากจะงอกแล้วเนี่ย
เฮ้ยจ้า
เมื่อไหร่วะ husky
เมื่อไหร่อะไรเหรอ
เมื่อไหร่จะจบวันนี้ดัน <laughs> ยาวเหลือเกิน
นี่ไงข้างหน้าหมาเชื่อมัน
อุ้ยมันเลื่อนเปิดระวังนั้นเนี่ย
ลูกพี่กระโดดตรงปลายด้วยอะ
จึกกึก ว้าวนั่นไงฮัสกี้เขียวเขียวโอ้โหตุ่มเต็มเลย
ว้าว เส้นชัยอยู่ใกล้แค่เอื้อมลูกพี่เหยียบดีๆนะ
แกนั่นแหละ husky โดดดีๆ
เฮ้ยจ้า เร็วเข้าลูกพี่นิดเดียว
ถ้าฉันตุยตอนนี้นี่นะ
ฮาเฮเลย
เช
เจ๊เราพิชิตด่านน้ำแข็งได้แล้
อย่างนี้ตั้ง
ว ตื้อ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  นั่นแหละทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เออ husky ฉันหนาว
ลูกพี่หมาหมาเป็นหวัดเหรอ ลูกพี่หมามีขี้มูกเยอะๆด้วย
อีอย่ามาอย่ามายืนใกล้อย่ามาเช็ดเสื้อฉันนะ
ขอยืมเช็ดหน่อย
อ้า